บ๊ายบาย มานี่ได้แฟนใหม่เลย
พี่วิทย์
โย่
เป็นยังไงบ้างคะทริปนี้
โอเคค่ะ แจ่ม
ท่านท่านคิงท่านเจ้าเสียไปเท่าไหร่
เธอรู้หรือเปล่าเขาเกิดวันแรก
ขาดทุนไปสามร้อยครับ
เบาเบากว่าที่เกาหลีนะ
เบากว่าที่เกาหลีเบากว่าเกาหลีสองพันกว่าบาทค่ะ
พี่วิทย์มีอะไรจะพูดเมื่อกี้
กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าทริปแรกนะนะถ้าเกิดว่าเรามาตั้งแต่เราไปลงน้ำตั้งแต่วันแรกนะวันที่สองเราจะ อ่อนเปลียอ่อนระเหียเลยถือว่าคิดถูกแล้วล่ะครับ ที่เราอะ ทำอ่าดำน้ำดูปะการังในวันที่สองดังนั้นถ้าเกิดทริปหน้าต่อไปนะครับ เราก็จะมีการวางโปรแกรมใหม่นะครับว่า เออ โอ้มันมีคนมองอ่ะน้องผู้
พี่วิทย์ในฐานะที่แก่ที่สุดในทริปนี้
จะขึ้นเมที่วัดไหนเกาะช้างอะพี่ โอ้โห วัดเดี๋ยวผมจองให้เลย อยู่ตรงนี้ปากซอยผมพาไปพี่วิทย์
วันนี้เราพา
นี่เป็นผู้ชายสามสามคนร้อย
สามหนุ่มเนื้อทอง
สาม
สามหนุ่ม หืม ไปไหนจากไรที่นั่น พี่วิทย์ในฐานะที่แก่ที่สุดกลับปิดกลับปิดวิดีโอซิเดี๋ยวเราจะได้ไปทริปหน้ากันทีหลัง
ก็ปิดวิดีโอนะครับ ก็
อะไรวะ ไม่ใช่รายงานนะหน้า
ไม่ใช่ขอบคุณครับไม่ต้องนะ
ขอบคุณครับที่ให้ผม present
ก็การที่เรามาในที่ในทริปในในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเราได้ประสบการณ์อะไร แล้วก็ได้เราสิ่งที่สำคัญเนี้ยเราก็ยังได้ความรู้สึกดีๆ อะไรนี้กลับไปนะครับ นั่นก็คือความผูกพันนะครับในระหว่างพี่ๆน้องๆกันที่เรามีอยู่ร่วมกันในของ YMBA นะครับ
ยางกินยาง
ดังนั้นนะอ่าในคลิปต่อไปนะครับ ในทริปหน้าครั้งต่อไปนะครับ เราก็อาจจะมีการสัมมนาในครั้งต่อนนี้โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
โย่
เย้